มบัติ พร้อมกับลูกสาวไปเป็นคนรับใช้ที่บ้าน ลูกชายของนายกองเกวียนชื่อคิริธาตุ เห็นนาง ซึ่งกำลังอยู่ในวัยรุ่นอายุสิบหกปี ก็มีจิตปฏิพัทธ์ ขอไปเป็นภรรยาน้อย เมื่อนางไปเป็นภรรยาน้อยของเขาแล้ว ก็เลยพูดยุยงให้สามี แยกทางกับภรรยาหลวง จนกระทั่งภรรยาหลวง ต้องแยกทางกันกับสามี ตามที่จริง ภรรยาหลวงคนนี้เนี่ย เป็นคนที่มีศีล มีคุณธรรม ซื่อสัตย์ต่อสามี พอมาในสมัยพุทธกาล ก็ได้ไปบังเกิด เป็นธิดาของเศรษฐี ที่มีทรัพย์มากทีเดียว ในกรุงอุเชนี นางมีชื่อว่า อิสิทาสี และยังได้รับยกย่อง ว่าเป็นคนที่มีศีลมีธรรม เมื่อเติบโตเป็นสาว ก็ได้แต่งงานกับลูกเศรษฐี ที่สมบัติเท่ากัน เมื่อมีสามีแล้ว นางก็ได้ทำหน้าที่เป็นศรีภรรยา เคารพสามีประดุจเทวดา เป็นคนไม่มีทิฏฐิมานะ ไม่คิดนอกใจสามีเลย แต่เพราะกรรมเจ้าชู้ และด้วยกรรมที่ทำให้ สามีภรรยาเขาแยกทางกันนั่นเอง บีบคั้นให้สามีเกิดความเบื่อหน่าย อยู่กันได้เพียงเดือนเดียว สามีก็บอกให้นาง กลับไปอยู่บ้านตามเดิม พ่อแม่ไม่อยากให้ลูกสาวเป็นม่าย ก็เลยให้แต่งงานครั้งที่สอง กับคนฐานะปานกลาง นางก็ไม่รังเกียจ ได้ตั้งใจทำหน้าที่ศรีภรรยา ปรนนิบัติ ดูแลสามี ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง แต่เขาก็ไม่เป็นที่รักของสามีเหมือนเดิม ถึงแม้ว่านาง จะเป็นที่รักของพ่อแม่ของสามี และคนในบ้าน แต่ก็ไม่ถูกใจสามี สุดท้ายก็ต้องกลับมาอยู่บ้านกับพ่อแม่ เป็นม่ายสาวตามเดิม บิดาของนางเห็นว่า ถ้าให้ลูกสาว แต่งงานกับคนที่ยากจนเข็ญใจ ลูกเขยคนใหม่นี้ก็ไม่น่าจะทิ้งนางไป ว่าแล้วก็ไปหาหนุ่มขอทานมาเป็นเขย หนุ่มขอทานคนนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก เพราะอยู่ดีๆ ก็มีเศรษฐีมาขอร้องตนให้ไปเป็นลูกเขย เหมือนโชคดียิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเสียอีก พอได้ลูกสาวของเศรษฐีมาครอบครอง ก็ไม่เกิดความยินดีเลย เพียงครึ่งเดือนก็เกิดความเบื่อหน่าย นี่ก็เพราะกรรมที่นาง เคยทำให้ภรรยาสามีเขาทะเลาะและแยกทางกัน ในที่สุดหนุ่มขอทานก็ขอแยกทางกัน ลูกสาวเศรษฐีมีความรู้สึกละอายใจมาก ที่นางแต่งงานมาถึงสามครั้งแล้ว แต่ก็ต้องถูกทอดทิ้งในระยะเวลาอันสั้น ทุกครั้งไป และด้วยบุญที่นาง สั่งสมมาดีในภพชาติอดีต ได้ทำให้นางปรึกษากับพ่อว่า จะออกบวชเป็นภิกษุณี คุณพ่อกลัวลูกสาวจะลำบาก เลยแนะนำว่า ลูก ลูกเป็นคฤหัสถ์ก็สามารถประพฤติธรรมได้ ลูกจงเลี้ยงดูสมณพราหมณ์ ด้วยข้าวน้ำเถิด ไม่ต้องบวชก็ได้ นางได้ให้เหตุผลคุณพ่อว่า ความจริงลูกก็ทำบาปมามากแล้ว ลูกจะชำระบาปนั้น ให้เสร็จสิ้นไปเสียที บิดาเมื่อเห็นความตั้งใจจริง ที่จะออกบวชให้ได้ของลูกสาวแล้ว ก็ไม่ขัดใจ ได้อนุญาตและอวยพรว่า ขอลูกจงบรรลุธรรมเลิศ และได้พระนิพพาน ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทำให้แจ้งแล้วเถิด เมื่อได้รับอนุญาตจากบิดาแล้วนางก็ไปบวช ในสำนักของภิกษุณี ด้วยบุญเก่าที่เคยสั่งสมมาในอดีต ครั้นบวชได้เพียงเจ็ดวัน ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เห็นไหมจ๊ะ ว่าการประพฤติผิดในกาม ทำให้ไม่เป็นที่รัก และยังทำให้บาปอกุศลที่เคยทำเอาไว้ในอดีต ได้ช่อง ตามมาส่งผล ถึงในภพชาติปัจจุบัน เป็นอุปสรรคต่อการสร้างบารมี ซึ่งกรรมบางอย่างที่แรงกล้ามาก ก็สามารถตามส่งผล จนถึงภพชาติสุดท้ายทีเดียวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นดีที่สุด อย่าไปสร้างบาปกรรมอีก ให้ตั้งใจสั่งสมแต่กรรมดี อย่าประมาทในชีวิต เพราะถ้าประมาทพลั้งเผลอ การดำเนินชีวิตมีสิทธิ์ผิดพลาด สุดท้ายก็หนีไม่พ้นอบาย ไม่พ้นวิบากกรรม ดีที่สุดต้องปฏิบัติ ให้เข้าถึงพระธรรมกายนะจ๊ะ บาปกรรมทั้งหลาย จะได้ตามไม่ทัน ยิ่งถ้าหมดกิเลสก็หมดกรรม ภพชาติสิ้น จะมีนิพพานเป็นที่ไปกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง บังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์